ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวกันใช่ไหมคะ หลายคนก็อยากจะไปเที่ยวที่ต่างประเทศ และถ้าเราต้องการจะพกยาไปต่างประเทศต้องทำอย่างไรบ้าง มาฟังคำตอบกันเลยค่ะ อย่างแรกที่ต้องพกไปเลยนะคะ ก็คือยาสามัญประจำบ้านค่ะ อย่างเช่น ยาลดไข้ ยาแก้แพ้ หรือยาแก้ท้องเสียนะคะ และถ้าใครมีโรคประจำตัวต้องใช้ยาต่อเนื่อง ก็อย่าลืมพกยาไปด้วยนะคะ อย่าขาดเด็ดขาดค่ะสำหรับใครที่ต้องใช้ยาที่ต้องเก็บในตู้เย็น ก็อย่าลืมพกตัวอุปกรณ์ให้ความเย็นไปด้วยยาตัวไหนที่ต้องใช้เข็มร่วมด้วยนะคะ ก็ให้แพทย์เขียนใบรับรองแพทย์นะคะ เพื่อขออนุญาตการพกอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ ไม่แนะนำให้นำยาออกจากบรรจุภัณฑ์ของมันเด็ดขาดนะคะ ในกรณียาเม็ดเราก็สามารถที่จะพกขึ้นเครื่องไปได้เลย แต่ในกรณีของยาน้ำอันนี้อาจจะต้องพิจารณาเป็นกรณีไปค่ะ ที่สำคัญแต่ละประเทศเขามีกฎหมายในการพกยาติดตัวเข้าประเทศเหล่านั้นแตกต่างกันเลยค่ะ ซึ่งบางประเทศก็อาจจะห้ามยาตัวนั้นนะคะอย่างไรก็ตาม ถ้าเรามีความจำเป็นต้องใช้ยาเหล่านั้น แนะนำว่าปรึกษาแพทย์ประจำตัวนะคะ ให้ระบุข้อมูลเกี่ยวกับโรคของเรา และความจำเป็นที่ต้องใช้ยา เขียนเป็นใบรับรองแพทย์ แน่นอน ต้องเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะคะ แต่บางประเทศก็ไม่สามารถที่จะนำยาเข้าได้จริงๆ ซึ่งก็เป็นกฎหมายของเขานะคะ ในกรณีนี้อาจจะต้องปรึกษากับแพทย์ประจำตัว และฝั่งสถานทูตของประเทศนั้นๆ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเราจะยังมียาในการรักษาโรคประจำตัวของเราอยู่ค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวอย่างสนุกนะคะ